คุณแม่คะดีใจด้วยนะ น้องอ่ะไม่ได้เป็นตาขี้เกียจแต่ว่าคุณแม่จะต้องรีบหน่อยต้องให้น้องใส่แว่น น้องเนี่ยอายุเกิน สิบสอง ปีมาแล้ว ถ้าเกิดอาการตาขี้เกียจขึ้นมาการรักษาเนี่ยมันจะล่าช้าแล้วก็ทำให้ค่าสายตาเขาแก้ไขกลับมาเป็นปกติไม่ได้แล้ว เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าเคสให้ฟังเป็นแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ เจอส่วนตัวมาเป็นน้องผู้หญิงอายุ สิบห้า ปี คุณแม่เนี่ยสงสัยว่าน้องอ่ะมีสายตาผิดปกติหรือเปล่า ก็เลยตัดสินใจเข้ามาตรวจที่ร้านของหมอ คุณแม่บอกว่าร้านแรกเนี่ยบอกมาบอกว่าน้องมีตาขี้เกียจแล้วก็ตัดแว่นไม่ได้ ตอนแรกมาเนี่ยก็คือตรวจเข้า slit lamp เครื่องตรวจเลยนะ ปกติทุกอย่างเลยถัดมาก็เลยไปเข้าเครื่อง เครื่องที่เรียกว่าเครื่อง auto จะเป็นตัวสแกนคร่าวๆว่าค่าสายตาของน้องเท่าไหร่ คราวนี้หมอก็ไปตรวจละเอียดพอตรวจละเอียดออกมาเสร็จปุ๊บเราก็เลยทำการจ่ายแว่นค่าสายตาศูนย์ข้างหนึ่งสามร้อยข้างหนึ่งแต่ปรากฏว่าน้องใส่ไม่ได้ เราก็เลยจะต้องทำการฝึกสมอง เราใส่ศูนย์ข้างหนึ่งก่อน อีกข้างหนึ่งอ่ะจากสามร้อยแล้วลดลงมาเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอันเนี้ยน้องรับได้แล้วจากการที่เขาค่าสายตาต่างกันเท่านี้ใช่ไหมแล้วก็ลดให้เหลือต่างกันเท่านี้ พอสมองเริ่มรับรู้แล้วว่าความต่างกันเท่านี้ปรับตัวได้แล้ว อีกเดือนนึงถัดมาเราก็ค่อยมาจูนเขาให้กลับมาเป็นเท่ากัน สมองเขาก็จะรับรู้แล้วก็ปรับตัวไปด้วยกันกับน้อง เพราะฉะนั้นเคสเนี่ยได้รับแว่นไป correct ค่าสายตาเขาให้ถูกต้อง อันเนี้ยไม่เกิดตาขี้เกียจและโชคดีมากๆเลยที่แบบเข้ามาตรวจแล้วก็สามารถวินิจฉัยแล้วก็detect ได้ การจ่ายแว่นของคนคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันเป็นสิ่งที่จะต้องระวังแล้วก็ตรวจให้ละเอียด